สวัสดีจ้า พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องจ้า เข้าป่าหาเห็ด มาลุ้นกันจ้า ว่าสิได้บ่ได้ สิหมานบ่หมาน มามาจ้า มาหาเห็ดนำกัน ดอกแรกแหกหมานพี่น้องจ้า ละโงกขาวได้ดอกเดียว ดอกที่สองก็ตามมาจ้า เห็นหม่องละดอกพี่น้องเอ้ย จั่งแม่นอึดอยาก เน้นหน่อยพี่น้อง เพื่อสิเห็นพี่น้องเอ้ย ว่าสินั่งไห้แล้วเหลือใจบ่เห็นเห็ด ผู้อื่นไปคือได้แท้ บัดเจ้าของไปก็คือบ่ได้ เกือบแล้ว เกือบนั่งไห้ก็หม่องแล้ว มาพ้อบัดสิเมือพี้จ้า พ้อกันตอนเฒ่าพี่น้องจ้า เอาคือเก่าจ้า เอาไปแกง โอ้ งามอยู่ งามอยู่ เห็ดก่อจ้า งามแท้จ้า คู่แฝด เห็ดผึ้งเขาจ้าพี่น้อง กระบวยน้อยพี่น้องจ้า งามแท้จ้า โอ้ย ดีคักอีหลี ขอกินหน่อยนะ ขอกินนะ เจ้าของเพิ่นเฝ้าไว้พี่น้องจ้า ขอนะ ขอนะ กระบวยน้อยจ้า ตะปุตะปิพี่น้องเอ้ย ไปมื้อนี้ก็พอได้แกงพี่น้องจ้า ดอกหนุ่มบ่หลายจ้า พ้อแต่ดอกบานๆ บ่เป็นหยังเนาะจ้า มักไป ได้น้อยได้หลายก็เอา พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้า